วันนี้มีเป็นอัปเดตตัวกลุ่ม
โอเค ไอ้เอาเอาเรื่อง banking ก่อนแล้วกันอืม
ธนาคาร นะครับ
อืม
ฮะก็
โอเค
ในภาพรวมเนี่ยสำหรับ ภาพรวมธนาคารปีนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เป็น sector ที่ ชนะตลาดมา สามปีแล้วนะตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับแล้วก็ปีนี้ year to date นะครับโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยที่จริงๆก็ชนะตลาดไปไปเยอะนะคือจริงตลาดลงมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แหละแต่ตัว sector เองเนี่ยบวกอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ หลักๆแล้วเนี่ยไม่ได้มี ภาพรวมที่ดูดีนักนะแต่ว่ามีข้อดีอย่างเดียวเลยคือการจ่ายปันผล นะครับงั้น sector เรายังมองแค่ neutral view อยู่นะครับแล้วก็คิดว่ามันก็มาอยู่ปลายทางของ ของ การหวังปันผลแล้วแหละเพราะว่าเดือนสองเดือนข้างหน้าก็จะเป็น เอ็กซ์ ดี กันแล้วนะครับงั้นเราก็คิดว่ารอบนี้ก็เป็นจังหวะเนาะที่รับปันผลแล้วก็อาจจะเห็น correction สักรอบหนึ่งนะครับ ใน paper นี้เนี่ยยัง maintain neutral view นะครับเลือก top pick ใหม่เป็น ที ที บี นะครับแต่เดิมเนี่ยเลือก บี บี แอล ก็ยอมรับนะว่าผิดพลาดนะไม่ ตอนแรกเราคาดหวังว่าเขาน่าจะปรับเพิ่มปันผลได้บ้างนะเห็น อาร์ โอ อี ที่มัน improve ขึ้นมานะครับถ้าดูจากท่าทีแล้วคงน่าจะยังไม่นะครับก็ขออนุญาตกลับลำเอา บี บี แอล ออกเอา ที ที บี เข้ามาแทนนะครับ ในรายละเอียดของ paper เนี่ยมีด้วยกันสี่ สี่เรื่องหลักด้วยกันนะครับก็เป็นประเด็นที่น่าจะ หลายท่านจะติดตามอยู่นะครับประเด็นแรกก็คือสินเชื่อนะครับปีที่แล้วเนี่ยสินเชื่อธนาคารเนี่ย เติบโตติดลบนะก็คือลดลง นะครับนี่เป็นครั้งแรกในรอบหลายๆปีนะครับอีเวนต์ช่วงโควิดเนี่ย
อืม
สินเชื่อก็ไม่ลดนะครับ ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าการเติบโตก็น่าจะยังอยู่ในโหมดที่ช้าหรือว่าเผลอๆอาจจะไม่เติบโตอีกปีหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับมาจากสองเรื่องด้วยกันนะครับผู้บริหารธนาคารต่างๆเนี่ยก็มองการเติบโตของสินเชื่อปีนี้เนี่ยที่ค่อนข้างแย่เมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างระมัดระวังในการปล่อยสินเชื่อนะครับเพราะว่าภาวะหนี้ครัวเรือนที่สูงยังคงอยู่นะครับ เอส เอ็ม อี ยังคงน่ากังวลนะครับเหลือแค่ corporate ที่เป็นตัวที่พอจะขับเคลื่อนได้นะครับแต่การแข่งขันก็สูงนะเพราะทุกคนก็ไปปล่อยกลุ่มนี้หมดนะครับปัจจัยที่สองนะครับก็คือเรื่อง deleveraging cycle หรือว่า cycle ของการลดหนี้นะครับต้องบอกว่าประเทศเราก็มีผ่าน cycle ที่เพิ่มหนี้ลดหนี้กันมาบ้างนะครับรอบนี้ดูเหมือนว่าจะยาวนานกว่าในอดีต นะครับที่ว่ายาวนานกว่าเนี่ยก็เพราะว่า เศรษฐกิจมันเติบโตค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ household debt เนี่ยอยู่ระดับสูงเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะการที่จะดึงลงมาให้เหลือประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบตามที่แบงก์ชาติต้องการเนี่ยมันก็ใช้เวลานะครับข้างหน้าอีกสัก สามถึงสี่ ปีดังนั้นเนี่ยภาวะการเติบโตของสินเชื่อธนาคารที่มันชะลอแบบนี้น่าจะไม่ได้แป๊บเดียวจบน่าจะใช้เวลาหลักปีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันต้องค่อยๆ deleverage ขึ้นไปนะครับดังนั้น loan growth ของธนาคารไม่ไม่ได้คาดหวังนะครับว่าจะเติบโตได้ดีทั้งในปีนี้และปีหน้านะครับนี้ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองเนี่ยคือเรื่องคุณภาพสินทรัพย์บ้างนะครับหรือ เอ็น พี แอล แล้วก็ Asset Quality นะฮะซึ่งต้องบอกว่าถ้าไปดูผิวเผินเนี่ยตัวเลขในไตรมาสสี่เนี่ยมันดีขึ้นนะครับทั้ง เอ็น พี แอล ที่ลดลง นะครับแล้วก็ เอ็น พี แอล formation หรือว่าการเกิดขึ้นของ เอ็น พี แอล ใหม่เนี่ยมันลดลงเช่นเดียวกันนะครับทีนี้ผมก็เลยลองไปดูว่าเอ๊ะแล้วในไส้ในล่ะที่มันลดลงเนี่ยมันลดลงแบบแข็งแกร่งจริงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าลดลงแบบไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับเราเห็น activity การทำ restructure เนี่ย ที่สูงเป็นประวัติการณ์ในช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะครับผมคิดว่านี้ก็เป็นสาเหตุหลักส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้การไหลเป็น เอ็น พี แอล มันลดลง นะครับประกอบกับปีนี้จนถึงเดือนสี่ก็เปิดรับสมัครคุณสู้เราช่วยเนาะสำหรับลูกหนี้ที่อยู่ในขั้นใกล้จะผิดนัดหรือว่าเป็น เอ็น พี แอล ไปแล้วเนี่ยเข้ามารับความช่วยเหลือดังนั้นต้องบอกว่า เอ็น พี แอล จะไม่ขึ้นในเร็วๆนี้หรอก นะครับแต่ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันจะถูก แปะเอาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าเป็นต้นไปดังนั้น ดังนั้นเราเห็นภาพ เอ็น พี แอล ที่ลงนะครับแล้วครึ่งปีแรกก็น่าจะลงแต่ว่าไม่ใช่ตัวเลขที่น่าดีใจเพราะว่ามันไม่ได้ลงจาก การที่ลูกหนี้มีเงินมาคืนมันลงจากการที่ ธนาคารหลายๆแห่งเน้นให้ความช่วยเหลือมากกว่านะครับดังนั้นรูมในการลด credit cost จะยังไม่เยอะ นะฮะเพราะว่าธนาคารแต่ละที่เขาให้ความช่วยเหลือแล้วเนี่ยเขาก็ต้องตั้งสำรองเก็บไว้ก่อนเพื่อดูว่าลูกหนี้เนี่ยพอกลับไปสู่ภาวะการจ่ายปกติแล้วเนี่ย ยังจ่ายได้อยู่หรือเปล่านะครับงั้น credit cost เนี่ยที่อาจจะลงไปอยู่สักร้อย basis point ต้นๆอะไรพวกนี้คิดว่า สองสาม ปีนี้น่าจะยังไม่ได้เห็นจากการที่ดึงปัญหาออกไปข้างนอกมากกว่านะครับ ส่วนที่สามนะครับมาเป็นเรื่องที่น่ากังวลน้อยลงบ้างก็คือเรื่องดอกเบี้ย นะครับแม้ว่าจะมีการ surprise cut ดอกเบี้ยไปเนาะเมื่อเดือนกุมภา นะครับอ่าแล้วก็ทางกสิกรไทยก็มองว่าอาจจะมี cut อีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางปีนี้ เราเองมองว่าผลกระทบต่อ นิม ของกลุ่มธนาคารไม่น่าจะมากนักแล้วก็ไม่มากเหมือนเมื่อก่อนด้วยนะครับเหตุผลก็คือเราลองไปเก็บชาร์ตดูว่า ทุกๆ movement ของ policy rate เนี่ย เอ็ม แอล อาร์ ซึ่งเป็นอัตราดอกเบี้ยค่า standard เนี่ยที่ที่แบงก์ให้เนี่ยมันวิ่งตามมันแค่ไหนนะก็ต้องบอกว่ารอบนี้ที่ลงมาแล้วห้าสิบ basis point เนี่ย ดูเหมือนแบงก์จะไม่ได้ส่งผ่านเยอะเท่าไหร่นักนะครับอัตราการส่งผ่านเนี่ยในช่วงของการลดดอกเบี้ยตอนปีหนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยอัตราการส่งผ่านมันอยู่ที่ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ผลกระทบก็จะเยอะหน่อยเพราะแบงก์ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลงมาเยอะแต่ รอบนี้เนี่ยอัตราการส่งผ่านมันยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็สังเกตได้ว่ากนง.ลดเนี่ยยี่สิบห้า
อืม
บิปใช่ไหมครับธนาคารพาณิชย์ลดแค่สิบ basis point เองนะฮะอย่างนั้นผลกระทบต่อ นิม หรือ margin ของธนาคารเนี่ยก็จะไม่เยอะนะครับงั้นในรอบนี้เนี่ยเรา factor in การลดดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มอีกหนึ่งครั้งกลางปีนี้นะครับกระทบกำไรแค่ สองเปอร์เซ็นต์ ของทาง sector นะครับดังนั้นลดลง นิมไม่ดีจริงแต่ไม่ได้น่ากังวลขนาดนั้นนะครับสำหรับเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ ปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่สี่นะครับก็คือเรื่องปันผลที่เราคุยกันเยอะนะครับผมเองก็เลยลองเก็บตัวเลขตัวเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งนะซึ่งเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งเนี่ยถ้าเหลือเยอะๆเนี่ยก็แปลว่าเขามีเงินกองมีเงินทุนเก็บไว้เยอะ นะครับแต่เดิมอาจจะเอาไปปล่อยกู้ได้ นะครับแต่ตอนนี้ปล่อยกู้ไม่ค่อยมีให้ปล่อยแล้วธนาคารก็เลยหันมาจ่ายเงินปันผลกันเยอะขึ้นนะครับเราก็ลองเทียบกันดูว่าไอ้เงินกองทุนขั้นที่หนึ่งส่วนเกินจากขั้นต่ำที่แบงก์ชาติให้ดำรงไว้เนี่ย ใครมีเยอะมีน้อยนะครับแล้วเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับ Market Cap ดูว่าเออมีโอกาสจ่ายออกมาได้เยอะไหมจะได้ยิวให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยได้เยอะแค่ไหนนะครับก็พบว่าคนที่เยอะที่สุดแน่นอนนะครับ บี บี แอล นะมีเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของ Market Cap นะครับแต่ว่าก็บอกว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังนะตอนแรกเราคาดหวังว่าจะจ่ายแต่ว่าถ้าดูจากท่าทีเนี่ยคิดว่าคงหวังมากไม่ได้นะครับงั้นก็มีเยอะแต่เขาน่าจะเลือก <coughs> conservative แล้วก็เก็บตัวเงินถอนทุนเนี่ยเอาไว้ก่อนนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นอย่าง เค ที บี B นะครับ ที ที บี เอส ซี บี กลุ่มนี้มีเยอะเหมือนกัน สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะของตัว Market Cap ของเขานะครับก็ต้องบอกว่าคนที่เรายังเห็น upside อยู่เนี่ยจะเป็น เค ที บี กับ ที ที บี นะครับเพราะว่า payout ยังไม่ได้เยอะนะครับ asset quality ค่อนข้างโอเค
อืม
นะครับแล้วก็ willingness ที่จะจ่ายปันผลเพิ่มหรือว่าบริหารเงินทุนเนี่ยมีอยู่นะครับ เอส ซี บี ถามว่าทำไมไม่ เอส ซี บี เนี่ยเขาจ่ายดีอยู่แล้วนะครับ upside จากนี้อาจจะไม่เยอะแต่ว่าเนื่องจากของมันดีอยู่แล้วก็จ่าย แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมว่า maintain ได้อีกสักระยะนะครับงั้นเรื่องปันผลเป็นอะไรที่น่าจะยังเป็น key หลักสำหรับตัว sector นี้แล้วก็เป็นตัวที่ค้ำให้ราคาหุ้นเนี่ยยังค่อนข้างแข็งแกร่งได้ในช่วงที่ตลาดมันค่อนข้างผันผวนนะครับ งั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยสำหรับคำแนะนำนะครับเราเองก็มอง sector นี้แค่ neutral นะหรือว่าก็คือ equal weight กับตัวตลาดนะครับหลังจากนี้เนี่ยคิดว่า Catalyst น่าจะ fade ลงเป็นไปบ้างหลังจาก เอ็กซ์ ดี จบนะครับ Top Pick เลือกแค่ตัวเดียวคือ ที ที บี นะครับ ที ที บี เนี่ยมี สองสาม ข้อที่เราชอบนะครับหนึ่งก็คือว่า Asset Quality ดูแข็งแกร่งแล้วก็เราเห็น เอ็น พี แอล Formation ลงแบบ healthy จริงๆนะครับสองก็คือว่าตัวกำไรปีนี้น่าจะเติบโตได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับกลุ่มที่กำไรติดลบสองนะดังนั้นการเติบโตปีนี้จะเด่นกว่าเพื่อนจากการลดการตั้งสำรองลงได้เมื่อปีที่แล้วเขามีตั้งสำรองพิเศษไปบ้างนะครับงั้นก็ปีนี้คงไม่ได้มีภาพแบบนั้นเยอะงั้น ที ที บี เป็นตัวที่โตเด่นสุดในปีนี้นะครับอย่างที่สามก็คือตัว Capital Management หรือการจ่ายปันผลนะครับคือแบงก์อื่นอาจจะเห็นแค่จ่ายปันผลแต่ ที ที บี มีโครงการซื้อหุ้นคืนที่เป็นระยะยาวนะปีนี้ไปอีกสามปี นะครับซึ่งถ้าซื้อครบตามกำหนดจริงแล้ว average cost ประมาณ สอง บาทเนี่ยตามที่เราคิดดูเนี่ยราคาเป้าหมายเราเนี่ยจากสองบาทสิบมันจะขึ้นเป็นสองบาทยี่สิบ นะครับก็เพิ่ม upside เข้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่า movement เรื่อง capital management ที ที บี ก็ทำได้ค่อนข้างเข้มข้น แล้วก็ตรงจุดแล้วก็ดีกับ shareholder นะครับมันก็ใน sector bank นะครับมา runway หลังจากนี้ไม่ได้เยอะแล้วนะครับแต่เราคิดว่าตัวที่หลัง เอ็กซ์ ดี แล้วพอเห็นมีโมเมนตัมหรือแรงส่งไปต่อได้ก็คือ ที ที บี นะครับดังนั้นก็ภาพรวมวันนี้ก็มอง sector bank ประมาณเท่านี้นะครับถ้าเชียร์ก็เชียร์ ที ที บี ตัวเดียวนะครับ
อืมโอเคไอ้เท่าที่ฟังดูเมื่อกี้ไอ้บอกว่าแรงส่งมันเริ่มแผ่วอะแปลว่าแปลว่าจริงๆแล้วมันก็แค่แบบปัจจัยบวกน้อยลงแต่ลบลบหนักๆเนี่ยมันก็ยังไม่ชัดถูกไหม
ครับ โอ้
ไอ้ไอ้ไอ้พอพอจะ
อ่าจริงๆปัจจัยลบ
เออไอ้ไอ้พอจะแชร์เรื่องแบบ
อืม
ไอ้ถ้าอันนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยมันเป็น factor ใหม่ที่มันจะมามีมีเปิด downside เนี่ยพอพอจะแชร์ ได้ไหม
โอเคก็จริงๆปัจจัยลบเนี่ยผมว่าทุกๆท่านก็ก็ตามกันมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนาะว่าเศรษฐกิจมันไม่ได้ฟื้นได้เร็วการฟื้นตัวไม่สม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นคีย์หลักที่ต้องจับตาก็คือเรื่องคุณภาพสินทรัพย์นี่แหละนะครับและดูเหมือนปัญหานี้ก็จะ ยังไม่ได้ลดความรุนแรงลงนะครับถ้าดูจากท่าทีของรัฐบาลก็คือว่า ช่วงหลังๆมาเนี่ยก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมุ่งมุ่งไปที่การช่วยเหลือลูกหนี้แก้ไขปัญหาหนี้อย่างเดียวนะก็แปลว่าเสียงสะท้อนเนี่ยจากจากภาคประชาชนหรืออะไรพวกนี้ไปที่รัฐบาลนะมันการชำระหนี้มันยากจริงมันฝืดเคืองจริงๆนะครับแล้วก็ก็จะทำให้รัฐบาลต้องออกมาตรการมากมายนะครับล่าสุดก็อาจจะต้องตั้งอะไรหน่วยงานออกมาเพื่อรับซื้อหนี้เสียออกมาแล้วเพื่อรีไซเคิลคนกลับเข้ามาในระบบได้อีกรอบหนึ่งนะผมว่า สิ่งที่ต้องติดตามเนี่ยก็คือว่าครึ่งปีแรกผมว่าสบายใจได้นะ เอ็น พี แอล ไม่เห็น นะเพราะว่ามันมีมาตรการเข้ามาช่วยมาชะลอพวกนี้ไปค่อนข้างเยอะแต่ต้องบอกว่าการชะลอไม่ใช่การจบปัญหา
อืม
นะครับเพราะว่าปัญหาจริงๆมันคือรายได้ของผู้คนเนี่ยมันไม่เพียงพอที่จะ service หนี้ได้นะครับอันนี้คือเป็นปัญหาหลักที่ต้องค่อยๆแก้ไปแล้วไม่ได้แก้ได้ในเร็วนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือชะลอปัญหาเอาไปก่อนรอว่าเศรษฐกิจจะฟื้นจะฟื้นแล้วก็ค่อยให้ลูกหนี้กลับมาจ่ายได้นะครับนั้นสิ่งที่ต้องตามคือครึ่งปีหลัง
อืม
credit cost จะเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่มาตรการพวกช่วยเหลือพวกนี้มันหมดหรือว่า มันอาจจะยังมีต่อนะเฟสสองในคิว
อา
ในครึ่งปีหลังนี้อ่ะโอเค เอ็น พี แอล ก็ไม่มาแต่ก็ยื้อกันไปประคองกันไปนะครับแล้วก็ไปดูอีกทีปีหน้านะงั้นก็บรรทัดเดียวฮะคือเรื่องเรื่อง credit cost นะว่าเป็นยังไงนะครับ อีกอันนึงถ้าจะให้คิดก็คือตัวดอกเบี้ย นะครับ การปรับลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคือเราก็มองว่าเหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับใช่ไหมครับทีนี้ก็ต้องบอกว่า ปกติแล้วจากประสบการณ์ส่วนตัวนะเราก็เห็นว่า Economist หรือพวกนี้ก็ไม่ได้ทำนายการปรับลดหรือขึ้นดอกเบี้ยได้ ได้แม่นยำนักนะครับดังนั้นก็ต้องตามดูว่าท่าทีของกนง.ในช่วงครึ่งปีหลังเป็นยังไงจะมี surprise cut อีกหรือเปล่า นะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น downside risk อีกนิดหน่อยนะสำหรับกลุ่มถ้ามันมีเข้ามาจริงๆนะครับ
อืมโอเคได้เลยไอซ์